สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดในในส่วนของเรื่องกล่องสุ่มชิ้นส่วนสากลนะครับ สังเกตไหมครับทำไมวันนี้พี่เก็บไว้ตั้งสี่สิบอ่าเดี๋ยวพี่จะเล่าก่อนแล้วกันครับ ต้นต้นการคิดทำคอนเทนต์นี้เกิดจากว่าใครเคยเป็นเหมือนพี่ไหมครับ แบบสุ่มสุ่มชิ้นส่วนสากลอะช่วงแรกๆครับ มันก็จะได้สีทองบ่อยใช่ไหมจนมีวันหนึ่งครับ ไม่ใช่ดีวันหนึ่งอะสี่วันติดๆเลยครับ พี่สุ่มครับ ว่าอย่างไงสักวันมันต้องมันต้องมีเหลืองบ้างครับ แม่งม่วงสี่ชิ้นติดครับ พี่นี่แบบลุกเลยครับ ไม่ใช่ลุกไปปาโทรศัพท์ทิ้งนะครับ ลุกไปเยี่ยวแล้วนอนต่อเลยครับ <laughs> คือกูแบบ เออเพีย เออ วันนี้พี่ก็เลยแบบอยากให้คลายสงสัยพี่สงสัยว่า rate การ drop ของไอ้กล่องสุ่มชิ้นส่วนสากลเนี่ยมันเท่ากันจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้พี่ก็จะเลยลองมาสุ่มนะครับ เอาง่ายๆครับสุ่มเนี่ยมันจะออกได้สี่อย่างใช่ไหมครับน้องเอาความน่าจะเป็นเนาะชิ้นส่วนสากลแบบสีม่วงแบบฮีโร่กับปีศาจสองอย่างใช่ไหมครับแล้วก็สีทอง แบบฮีโร่กับปีศาจถูกไหมครับออกได้สี่แบบเพราะนั้นพี่จะสุ่มทีละสี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะอัตรา rate การออกมันจะเป็นแบบหนึ่งต่อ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 หนึ่งไหมครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับแต่พี่จะสุ่มทีละสี่เนาะมันพิมพ์ได้ไหมวะเนี่ยโอ้พิมพ์ไม่ได้เด้อ <laughs> ห่วยเดี๋ยวมามาเราจะสุ่มทีละสี่เนาะมาดูนี้มันจะออกเป็นยังไงบ้างป้าบเอ้ยก็ถือว่า rate ครั้งแรกก็ถือว่าอ่ะเดี๋ยวช่วยกันนับนะครับสีทองสามชิ้นนะถ้าสุ่มทั้งหมดมันต้องออกประมาณยี่สิบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบต่อไปอ้าวไปสิวะลูกเอ้ยเอาค้างเฮ้ยอืมโอเคไปเรามาสุ่มอีกทีละสี่มาดูกันนะครับเมื่อกี้ได้สามแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเป็นไงบ้างเอ้ยสามก็เยอะนะหกเออเอามาไหมเรามาสุ่มทีละสี่มั้งเมื่อกี้ได้ไปหกแล้วนะครับมาเรามาสุ่มทีละสี่มั้งให้คลายสงสัยกันไปเลยว่า drop rate มันเป็นยังไง เอาไปอ่าอันนี้ถือว่าปกตินะครับเมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับหกเป็นแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามานับกันนะไล่นับกันเสียเวลาตรงกดนี่แหละแปดแล้วนะครับอ่ามาเรามาดูเป็นสิบเอ็ดนะครับอ่ะมาเราต่อกันเอายาวๆบอกพี่เก็บพี่เก็บไว้สี่สิบวันเพื่อการนี้เลยนะครับแต่จริงๆสี่สิบวันก็ไม่ถูกนะครับมันต้องแปดอาทิตย์นะครับเพราะว่ามันจะมีสองวันใช่ไหมครับที่เราจะไม่ได้อ่ะมาเรามาสุ่มดูเมื่อกี้สิบเอ็ดไปแล้วนะครับอ่าอันนี้เกลือนะครับสิบสองอ่ะมาเรามาดูกันว่าเป็นยังไงสุ่มแบบนี้จะดีกว่าสุ่มแบบทีละอันไหมเอาเรามาไล่ดูกันเลยเอาให้รู้ๆกันไปเลยครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับโอเคไปต่อวันนี้เอาให้หายสงสัยกันไปเลยครับสิบหก สิบเจ็ดโอเคนะครับ โอเคอันนี้เกลือนะครับสิบแปดแล้วนะครับ โอเคสิบเก้านะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ยี่สิบสองนะครับ หลังจากทำคลิปนี้แล้วน้องคิดว่ายังไงครับเรทมันดีกว่าสุ่มทีละอันไหมครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับได้เพิ่มมาทั้งหมดก็คือที่พี่เมื่อกี้เรานับกันยี่สิบสองชิ้นใช่ไหมครับจากสี่สิบนะครับ ถือว่าก็ได้มากกว่านะครับหรือถ้าเอาโดยประมาณก็ถือว่าเรทกลางๆนะครับแต่ถ้า พี่มองในแง่อันนี้อาจจะให้ความคิดใครได้ว่าสำหรับคนที่ดวงเกลือเปิดแล้วได้สีม่วงรัวๆแบบพี่เปิดทีละสีน่าจะดีกว่านะครับเพราะมันโอกาสได้ของดีกว่าเนาะ ส่วนใครที่เห็นยังไงก็ว่ากันมานะครับส่วนใครอยากจะไปลองทำสุ่มแบบ คอนเทนต์นี้ก็ได้นะครับพี่ไม่ว่าเผื่อจะได้แบบ ข้อคิดเห็นต่างๆนานาว่า ได้กันมาแบบไหนบ้างลองไปทำกันได้นะครับอันนี้พี่ก็เก็บมาประมาณแปดอาทิตย์เห็นจะได้ครับ อ่าครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนใครอยากให้พี่ทำคอนเทนต์เกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ พี่ก็เข้ามาคอยดูอยู่แล้วยังไงถ้ามันเป็นเกมน่าสนใจเดี๋ยวพี่ทำให้ อ้อแต่ยังไงเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับพี่ขอยังไงพี่ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ คนติดตามนะครับที่ที่ติดตามพี่ถึงสองร้อยคนพี่ก็ถามว่าพี่มีความสุขไหมครับมีความสุขครับบอกตรงๆเลย พี่ก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับให้ความรู้เรื่อยๆนะครับ คิดอะไรได้พี่ก็จะพยายามทำออกมานะครับให้มันมีประโยชน์ต่อคนดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอ พูดอะไรอีกสักอย่างนะครับอืมอันนี้อันนี้เป็นความในใจพี่เองเลย ส่วนใครจะฟังไม่ฟังอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่อันนี้คือพี่บอกไว้ก่อนไงว่า คือใครเคยสังเกตคลิปพี่ไหมครับถ้าไปดูใน playlist อ่ะจะสังเกตนะครับว่าคลิปพี่นะเวลามันจะจบไม่แน่นอนนะครับคือพูดง่ายๆคือ จบตามใจฉันอะอยากปิดคลิปก็ปิดนะครับคือไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็นแปดนาทีสิบนาทีน้องอาจจะสงสัยกันนะครับนี่พี่ให้ความรู้เนาะ คนไอ้พี่ทำไมเหรอแปดสิบแปดนาทีสิบนาทีคืออะไรบางคนเนี่ยที่เขาทำสร้างรายได้แล้วแล้วเนี่ย เขาจะทำพยายามทำคลิปให้ได้แปดถึงสิบนาทีครับเพื่อให้ได้โฆษณาเพิ่มแต่พี่ไม่สนใจตรงนี้ครับคือพี่มองว่า คนดูคลิปพี่อ่ะ ต้องได้ประโยชน์สูงสุดจากการดูคลิปก็คือสาระความรู้หรือเพื่อความบันเทิง จุดที่พี่มาทำคลิปเพราะพี่มองว่าไอ้รายได้ทุกคนอยากได้แน่นอนครับพี่ไม่เถียงครับอันเนี้ย แต่เมื่อก่อนพี่เคยดูคลิปของยูทูบเบอร์บางคนครับเมื่อก่อนพี่ก็ตามนะหมายถึงพี่พูดเลย แต่คือพอพี่มารู้ความจริงว่าไอ้ทำไมทำเขาถึงต้องยืดคลิปให้เป็นแปดสิบนาทีถามด้วยวิธีอะไรบ้าง เปิดเพลงท้ายคลิปอย่างนี้ เล่นแมวอย่างนี้ ไออย่างโอเคคุยเนื้อหาสาระนี่อีกเรื่องพี่พี่ไม่ว่าครับเพราะอันนี้บางทีอาจจะเป็นจำเป็นที่เขาต้องบอกอย่างพี่บางทีก็มีท้ายคลิปเหมือนกันนะครับว่าจะคุยเกี่ยวกับอะไรเงี้ยครับ พี่ก็จะพูดเนาะ แล้วถ้าสังเกตอะ พี่ทำเกมแรกที่พี่ทำถ้าใครตามติดตามพี่ช่วงแรกๆจะรู้เลยว่าพี่ทำไม่ใช่ทำ One Punch Man มาก่อนนะครับ พี่ทำ Into the Dead สองมาก่อนครับคนตามเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่พี่ก็ชอบทำครับเพราะว่ามันเกิดจากความชอบของพี่เองเนาะอันนี้พี่ต้องพูดก่อนเลยนะเกิดจากความชอบชอบปังๆของพี่เองเลยไม่เกี่ยวอะไรกับ กับกระแสเลย แล้วถามอ้าวพี่แล้ว One Punch Man นะพี่ทำตามกระแสปะเปล่าครับจริงๆอ่ะพี่ต้องบอกเลยช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ ตอนแรกพี่ก็ไม่สนใจ One Punch Man ถ้าสังเกตเพราะว่าถ้าพี่ถ้าพี่ทำตามกระแสถูกไหมพี่ต้องเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์คนแรกๆถูกไหม แต่พี่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์สองหกห้าเลยนะครับ <laughs> พี่ต้องบอกตรงนี้คือจุดเริ่มต้นที่พี่มาชอบ One Punch Man เกิดจากตรงว่าเอาพี่พี่พูดตรงง่ายๆเลยพี่ไปดู YouTube ครับแล้วประมาณว่าคลิปรีวิว แล้วคราวเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นเนื้อเรื่องตอนหนึ่งร้อยสามครับ พี่ไปเห็นตัวละครตัวหนึ่งครับอันนี้พี่ว่าหลายๆคนอาจจะตามคลิปดู One Punch Man เพราะเพราะคนนี้เลยสุดเอ็ดครับ หลายคนบอกโอ้โหพี่แม่งหื่นบอกไม่ใช่กูแบบเออมันก็แปลกดีเว้ยเออแบบตัวละครเออแบบ ก็เลยทำให้พี่เริ่มเริ่มหันมาสนใจดู One Punch Man ครับช่วงนั้นก็น่าจะ One Punch Man เปิดไปหลายวันแล้วแหละ ก็ปรากฏว่าพี่ก็ไปไล่ดูปกติเนี่ยคนทั่วไปเขาดู One Punch Man แต่ตอนแรกพี่ต้องบอกเลยนะ One Punch Man ที่พี่ตอนแรกพี่ไม่ดูเพราะว่าเหมือนเหมือนการ์ตูนเด็กอะ แบบหัวล้านมิงมิงถ้าคนไม่เคยดูคลิปดูดูดูการ์ตูนจะไม่รู้ใช่ป่ะพี่ก็เคยเห็นถามเพื่อนมาที่มันหนุกตรงไหนวะ จนกระทั่งเออพี่มาดูเองเออเฮ้ยมันก็หนุกนะเว้ยแล้วพี่ก็ไล่ดูถามเวลาคนอื่นเขาดูเขาดูจากตอนแรกไปตอนท้ายพี่ดูจากตอนท้ายครับไล่มาตอนแรกครับ แล้วพี่ก็มานั่งดูเออจริงๆมันไม่ใช่การ์ตูนเด็กนะเว้ยมันก็แบบมีสาระมีความสนุกของมันนะเออ พอเออแบบพอพี่ทำปุ๊บ พี่ก็เลยแบบเฮ้ยเออว่ะสงสัย One Punch Man มันน่าเล่น แต่พี่บอกอย่างเลยแบบจริงๆพี่บอกเฮ้ยมันต้องมีสุดเอ็ดเชื่อกู โอเค พี่เปิดเล่นอ้าวแม่งไม่มีเว้ยแต่พี่ก็พอพี่เล่นไปสักพักพี่ก็บอกคุยกับคนในกิลด์นะครับว่า พี่มั่นใจว่าสักวันอะสุดเอ็ดมันต้องมาเพราะมันแม่งมันมีในการ์ตูนเว้ย คนในกิลด์ก็ถามพี่ว่า เฮ้ยแล้วถ้ามีแม่งสุ่มไหมบอกสุ่มไม่สุ่มกูไม่รู้เก่งไม่เก่งกูไม่รู้แต่ถ้ามีกูตัวกูพอกูสุ่มครับ ถามสุ่มไปทำไมครับพี่อยากได้รูปร่างถาวรครับไม่ก็ตัวครับแม่งเอาไปตั้งในเฮาส์ครับ บอกจุดประสงค์กูมีแค่นี้เลยใช่ไหมเนี่ยโอเคอันนี้ก็พูดอันนี้ก็พูดตามตรงนะพี่ไม่ได้อ้อมค้อมนะเออ ซึ่งพี่มองว่าแบบ คนที่ตามคลิปพี่อ่ะพี่อยากให้ตามเพราะว่าแบบเออมันได้ประโยชน์สาระส่วนใหญ่ที่ถ้าแบบบางทีอย่างตอนพี่เจอคนในกิลด์พี่ก็บอกคนในกิลด์นะว่าว่าพี่ทำช่องครับ เขาก็บอกเดี๋ยวพี่ช่วยกดติดตามแต่พี่ก็บอกคนในกิลด์นะว่าให้ไปดูคอนเทนต์พี่ก่อนละกัน ถ้าชอบก็กดติดตามได้สาระก็กดติดตามแต่ถ้าแบบ เองไม่ชอบเองไม่ต้องฝืนเพราะหนึ่งพี่มองว่า ถูกไหมครับการที่คนติดตามเนี่ย มันน่าจะเกิดจากความชอบของเขามากกว่า ถ้าแบบน้องไปบังคับเขาติดตามถึงวันหนึ่งเขาเบื่อเขาก็ไม่ได้เล่นเกมเดียวกันเขาก็เลิกติดตามใช่ไหมพี่มองว่า ถ้าเขาติดตามด้วยความชอบมันจะถาวรกว่าแต่ถ้าเกิดติดตามด้วยเพราะเราไปบังคับเขาวันดีคืนดีครับเรานั่งดูยอดติดตามลด ถามว่าคนทำคลิปกำลังใจลดไหมครับพี่กล้าบอกตรงๆครับมันลดครับ นั้นพี่ถึงเพื่อความสบายใจพี่ไงแบบเออใครอยากติดตามเพราะแบบคอนเทนต์เราดีเออก็ตามพี่พี่จะสบายใจกว่าไงทำให้พี่มีกำลังใจทำคลิปด้วยเนาะ อันนี้พี่พี่มองนะแบบแบบพี่เนี่ย ทำคือพี่มีมีเป้าหมายของพี่ชัดเจนไงว่าเออกูจะไม่ไปขอ sub ใครอะไรใครสังเกตได้พี่พี่ชอบไปดูช่องคนอื่นนะแต่พี่ก็ไม่เคยไปแบบเฮ้ยไปแบบเฮ้ยช่วยกดติดตามผมหน่อยครับพี่ไม่ทำครับเพราะพี่มองเราคิดคอนเทนต์เราคิดของเองเราตัวเองเราตัวเราเองได้ ไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรเพราะหนึ่งมันเกิดจากความชอบที่พี่เป็นคนชอบเล่นเกมเองแล้วพี่ชอบแบบแนวแบบ แนวแบบ performance นะครับก็คือแบบ ถ้าไปดู Into the Dead อะที่คลิปทำอะถ้าใครยังไม่เคยไปดูลองไปดูนะครับว่าเป็น performance เป็นยังไงก็คือแบบแสดงฝีมือครับ อย่างแบบหลักๆก็คือจะเป็นพวกการสังหารโหดอะไรเงี้ยแบบผ่านสามกะโหลกไปใช้มีดเงี้ยมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะพี่ชอบท้าทายอะไรเงี้ย อย่างช่วงนี้พี่ก็พยายามหาเกมอะไรที่มันยากๆทำอย่างตอนนี้จริงๆก่อนที่พี่จะมาเล่น One Punch Man จริงๆพี่เล่น Delivery from the Pain คือพี่ไปดูคอมเมนต์คนโพสต์ไงว่า เล่นยากแต่จริงพี่บอกไม่ยากนะจริงพี่อยากจะทำบทสรุปมากเลยแต่พอดี พี่มาเล่น One Punch Man ก่อนไงมันไม่มีเวลาทำครับเพราะว่ามันแต่ถามว่าสนุกไหมครับพี่กล้าบอกเลยว่าสนุกเดี๋ยวให้พี่ทำให้พี่เคลียร์ปัญหาเรื่อง One Punch Man ให้พี่มีเวลา spare ว่างนะครับเดี๋ยวพี่จะทำ Delivery from the Pain นะครับส่วน Into the Dead สองใครอยากดูฉากจบ ใครติดตามพี่ไปดูได้ครับ พี่รับประกันว่าของไทยช่องพี่คนแรกเลยครับที่ทำให้จบสามแบบเลยครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาแค่รีวิวก็จบแบบแรกแต่ใครอยากดูจบสามแบบไปดูช่องพี่ได้เลยนะครับ อันนี้คือพี่จะพยายามทำเป็นเกมๆไปครับเพราะพี่แบบเป็นสายจริงจัง gaming ครับ แต่พี่ก็ต้องบอกนะพี่เป็นสายฟรีเนาะไม่ได้ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บอกก่อนใครฟังอาจจะแบบมึงหลับมึงมาพูดอะไรของมึงว่าเอออันนี้พี่ก็อธิบายให้เข้าใจก่อนนะว่าพี่มาจากช่องทางยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ หนึ่งอ่ะงบพี่ก็ไม่ได้เยอะพี่บอกเลยว่าพี่สตาร์ทจากโบย่า โบย่าสามร้อยบาทเลยครับ ตอนแรกพี่ก็พยายามจะทำตัดต่อนะครับแต่พี่มองว่า KineMaster พี่เคยใช้อยู่คลิปหนึ่งครับ แล้วมันติดลายน้ำเนี่ยแหละแล้วพี่พยายามลบลายน้ำแต่พี่มองว่ามันค่อนข้างเหนื่อยครับเพราะมันต้องทำถึงสามขั้นตอนกันเลยทีเดียวอะไรเงี้ย พี่เลยมองว่าช่วงนี้พี่แบบเออก็พยายามหาโปรแกรมตัดต่อดีๆมาใช้กับพี่เหมือนกันพี่ก็มองว่าน่าจะหาซื้อครับ ตอนที่พี่เริ่มเปิดสร้างรายได้แล้วพี่ก็จะเริ่มทำการตัดต่อแล้วแหละ แต่ตอนนี้ก็ใครที่รู้แบบเกี่ยวกับว่าโปรแกรมตัดต่ออะไรดีๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับเออเดี๋ยวพี่ว่าจะไปลองหาดูอะไรเงี้ยเอามาศึกษาดูเหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ทำคลิปได้สักระยะหนึ่งอ่ะพี่ก็อยากแบบพี่ก็เข้าใจนะว่าแบบเออแบบเอฟเฟกต์มันก็ทำให้มันมีความสนุกสนานได้อะไรเงี้ย พี่ก็ศึกษาเหมือนกันแต่พี่คนนี้พี่ยังไม่รู้ไงว่าโปรแกรมอะไรที่มันดีที่คนนิยมใช้กันอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็ไม่ได้ศึกษาด้านนี้เยอะเพราะพี่สายเล่นเกมซะมากกว่าเนาะ ก็บอกกันตรงๆเลยละกันอืม แต่ไงพอถึงจุดหนึ่งอ่ะพี่ก็ก็ต้องใช้แหละครับเพราะว่ามันมันสร้างความ entertain ให้ให้คนดูได้เนาะ อันนี้ก็ว่ากันไป พี่พูดยาวไปบอกว่าไม่รู้วันนี้แต่พี่ก็พยายามพูดสิ่งที่พี่อยากพูด แล้วอีกอย่างนะครับอันเนี้ยพี่ขอขอเป็นจุดยืนของพี่เองเลยแล้วพี่ว่ามองว่าเป็นจรรยาบรรณ คือหนึ่ง ถ้าใคร เห็นคลิปพี่พยายามยืดคลิปด้วยการแบบเอาเพลงมาเปิดเอาแมวมาเล่นหรืออะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่เป็นเนื้อหาสาระจริงๆจังๆเพื่อให้ได้ถึง แปดถึงสิบ นาทีน้อง เลิก follow พี่ได้เลยนะแสดงว่าพี่ไม่มีจุดยืนตัวเองแล้ว กับสองคือ ถ้าเห็นคลิปพี่มีสปอนเซอร์เป็นพวกการพนัน น้องก็ไม่ต้องตามพี่นะครับเพราะว่านั่นคือกูเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อความบันเทิงแล้ว หลายช่องที่พี่ดูมันทุเรศนะครับคือแบบแม่งรายได้มึงก็เยอะอยู่แล้วนะ จริงๆมึงไม่น่าหลอกเขาด้วยการแบบเอาคลิปการพนันมาซึ่งแม่งการพนันตัวเนี้ยพี่ไปศึกษาแล้วไงว่ามันมันหลอกลวงครับช่วงแรกคุณได้ช่วงสองคุณจะหมดตัวครับซึ่งช่องบางคนดังด้วยซ้ำก็ยังเอาสปอนเซอร์พวกนี้มามาหลอก พี่ว่ามันไม่ดีเลยอ่ะพี่พี่มีความรู้สึกแย่แต่ตอนแรกพี่ไม่กล้าพูดเพราะว่า sub พี่น้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พี่ว่าเออมันก็คนมีตามนะเราก็ขอพูดกันเกริ่นไว้ก่อนพี่ไม่ได้แซะใครนะอันนี้พี่พูดตรงๆเลยแต่พี่มองว่ากูจะไม่ทำแบบนั้น เพราะพี่ว่าพี่เป็นความสบายใจของพี่เอง ใครที่ติดตามพี่ก็สบายใจได้นะว่าพี่จะไม่เอาสปอนเซอร์ ประเภทการพนันมาเด็ดขาดเพราะเหมือนพี่ไปหลอกลวงคนที่ติดตามพี่พี่ไม่สบายใจ กับสองคือถ้าพี่พยายามยืดคลิปแบบไม่มีไม่มีเหตุผลอย่างเช่นเปิดเพลงเล่นแมวอย่างที่หลายๆช่องดังๆทำนะ เองก็เลิกตามพี่ได้เลยเพราะแบบพี่ไม่มีจุดยืนของตัวเองและพี่ทำเพื่อผลประโยชน์เต็มๆแล้วถามว่าพี่อยากได้เงินไหมทุกคนอยากได้เงินครับแต่มันก็ต้องมีการจรรยาบรรณของอาชีพเนาะพี่ว่ามองอย่างนี้ดีกว่า คลิปนี้อาจจะมองว่าเออมันมันไม่เข้าสาระเกมแต่พี่ก็พยายามบอกเนี่ยจะเป็นคลิปเดียวที่พี่บอกแหละเกี่ยวกับจุดยืนของพี่เนาะแล้วหลังๆพี่จะไม่พูดแล้วโอเค ยังไงคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับก็พี่ก็ขอตัดจบไปแค่นี้ก่อนนะครับโชคดีทุกคนครับ